รสจัดจ้านสุดเกินคาดก็ต้องร้านส้มตำนัว สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวสิคะ วันนี้แพทพาทุกคนมากินอะไรไปดูกันเลย คลิปนี้สนับสนุนโดย พาเทีย Luxury Doll ดีไซน์และจัดจำหน่ายชุดตุ๊กตาบลายทุกชนิด ติดต่อและสอบถามได้ที่ Facebook PATTIE SEPTEMBER วันนี้นะคะ แพทตามน้องสาวมาจากช่อง YouTube เบเบ้ฮาดิตนางบอกว่าร้านนี้แหละที่ฉันมาซ้ำบ่อยๆ ก็เลยลองมาดู
เพื่อนๆคะตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านส้มตำนัวค่ะที่เซ็นทรัลลาดพร้าว วันนี้ก็หิวข้าวมื้อกลางวันก็เลยมาลองดูซิว่าร้านนี้จะมีอะไรอร่อย
มาค่ะเรามาดูที่เมนูกัน เปิดมาก็เจอคำว่านัวเลยนะคะ แสดงว่าการันตีความนัวจริงๆ ลองดูแล้วอาหารก็ประมาณว่าเป็นอาหารไทยซะส่วนใหญ่ มีทั้งแนวส้มตำ ยำ ของทอดน่าทานทุกเมนูเลยนะคะ ใครที่ชอบรสจัดจ้านแนวอาหารไทยก็ต้องร้านนี้แหละ การันตีโดยน้องสาวอีกครั้ง มาดูว่าแพทสั่งอะไรมาบ้างค่ะ และนี่ค่ะ น้องตะโกนบอกว่า อย่าลืมสั่งเมนูนี้เด็ดขาดตำหลวงพระบาง เมนู recommend ของร้าน อ่ะ ก็สั่งมาเลย มาแล้วค่ะ จานแรกกับข้าวผัดคอหมูย่าง จานนี้ราคา 160 บาท เป็นข้าวผัดโปะมาด้วยคอหมูย่างเน้นๆ ชิ้นโตเลยค่ะ จานต่อมาก็คือตำหลวงพระบางนั่นเอง จานนี้ on top ด้วยกากหมูเน้นๆ ราคา 105 บาทเท่านั้นค่ะ และสุดท้ายก็ตามมาด้วยลาบหมูฉ่ำๆแล้วก็หมูยอทอดชิ้นโตโตแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะว่ามันชุ่มฉ่ำและน่าทานแค่ไหน 2 จานนี้ง่ายๆค่ะ ลาบหมูจานละ 135 บาท แล้วก็หมูยอทอดแค่ 145 บาทเท่านั้นเอง
อันนี้ตำหลวงพระบางนะคะ เดี๋ยวมาลองดู ตอนแรกชิมลาบหมูก่อน ลาบหมูนัวมาก
เพื่อนๆค่ะ แพทมัวแต่กินเลยไม่ได้รีวิวให้ดูเลยค่ะ แต่เอาเป็นว่าทุกเมนูที่ออเดอร์มารสชาตินัวสมชื่อร้านจริงๆค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ต้องรีบตามมาเลยค่ะ ที่ร้านส้มตำนัวเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ